โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมตีสนมแล้วก็ บักเหลี่ยมนะครับผมวันนี้ จะมาเปลี่ยนหน้ากากใส่เจ้าหัวโต เป็นหน้ากาก TZM นะครับจากคลิปที่แล้ว ก็ผมก็ได้เอาเนี่ย หน้ากากเนี่ยสวม ใส่อย่างนี้เฉยๆแล้วก็เอาของมัดไว้เฉยๆนะครับก็ รอโครงหน้ากากของ TZM อยู่นี่ตัวนี้ โครงหน้ากากของ TZM มาแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะถอด ไอ้ หน้ากากนี้เอาก่อน มา
It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. It's Construct.
อันนี้มันก็ ใส่ไม่ยากนะครับผม สำหรับใครที่จะแปลงก็ เอาโครงหน้ากากของ TZM มาใส่ได้เลย นะครับผมเพราะว่ามันขนาดรูมันเท่ากันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เพราะว่ารูยึดน็อตรูอะไรมันตรงกันหมดเลยนะครับผม
It's Construct Productions. Hey.
โอเค แล้วก็ไอ้รูของตัวยึดไม้นะครับผม TZR กับ TZM มันขนาดเท่ากันเลยนะครับผม ก็ใส่ได้เลย นะครับเนี่ยแล้วก็เอาน็อตล็อกไว้ได้เลย รูมันเท่ากันนะครับผมก็ใส่เข้าไปได้เลย หาของรองไว้นิดนึง นี่ นะ ใส่ได้พอดีเลย แล้วก็ หน้ากากก็ใส่เข้าไปได้เลย ใส่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> รูมันอยู่ยังไงเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อนี่ นี่นะครับ จะมีรู ตรงนี้ โอเคยัดเข้าไปได้เลย ลำบากจริงๆไม่มีคนถือกล้องให้เนี่ย นี่ ส่วนข้างบนก็ยึดกับรูเนี้ย อ้าว เนี่ย ได้แล้วนะครับผม ไม่ได้ยาก แปลงไม่ยากนะครับก็ใส่มันมีรูตรงกันอยู่แล้ว โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับนี่จะได้ประมาณนี้ เอาลงข้างล่างไปที่กว้างๆให้ดูดีกว่านะครับก็ที่แรกว่าจะใส่เนี่ยชุดเนี้ยชุดสีตัวเนี้ย เปลี่ยนใจไม่ใส่ดีกว่า อันนี้เป็นของเทียมนะครับผม สภาพสีก็ประมาณ 70% นะ ว่าจะขายอยู่ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คิด600พอเอาไปหมดนี่เลย นะครับผม แต่ว่าเป็นของเทียมนะ600พอ600ไม่รวมส่งนะ ค่าส่งต่างหากมันจะมีแตกตรงนี้ นี่ แตกตรงนี้ นิดนึง นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ค่านิดนึงนะครับผม นี่ ชุดสีก็ ฉ่ำๆเลย ดู กระโปรงกระเป๋า ท้าย บังไม้นะครับผม โอเคใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม600ไม่รวมส่งนะครับ เดี๋ยวผมเอารถลงไปถ่ายกว้างๆให้ดูดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาเรียบร้อย นี่ หน้ามันก็จะใหญ่ๆหน่อยแต่ยังไม่ได้ทำสีนะครับผมใส่ลองก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยถอดไปทำสี นะครับผม นี่ ผมว่ามันสวยอยู่นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม บางคนก็บอกมันใหญ่ไป นะแต่ผมว่าก็ว่ามันสวยอยู่นะ ต้องถอดบางโคนหน้าออกนะครับผมเพราะว่ามันต่ำ มันเตี้ยมันติด นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ไอหัวโต นะก็อีกรอบนึงก็ สำหรับโครงหน้ากาก TZM นะครับก็ใส่ ด้วยกันได้เลยเพราะว่า ขนาดรูมันตรงกันพอดีเลยนะครับผม นี่แล้วก็รูไม้มันก็ใส่ด้วยกันได้เลย นะครับผม
Hey. This is my favorite part right here. It's Construct Productions. Hey.
This is my favorite part right here.
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยทำสีกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเวลาทำสีเสร็จนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสวัสดีครับผม